ครับสำหรับตอนที่สองนะครับเป็นการต่อปั๊มแบบอนุกรมนะครับ หรือว่า series pump นะครับ ก็ขั้นตอนแรกก็เปิด main switch นะครับ ต่อไปก็เปิดปั๊มสีเขียวนะครับ อ่าพอเปิดปั๊มเสร็จแล้ว ตอนแรกอ่าเราก็ไม่ต้อง ไม่ต้องเปิดน้ำให้สุดนะครับ ปรับวาล์ว พอสมควรก่อนแล้ว ให้มีน้ำไหลนะครับ พอสมควรจากนั้นก็ อ่าทำการ เลือกวาล์วว่าเราจะเป็นซีรีส์เราจะต้องเปิดปิดวาล์วตัวไหนบ้างนะครับ อย่างตัวนี้ซีรีส์ก็จะต้องเปิดวาล์วตัวตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วน้ำไหลเข้านะครับ ก็ออกทางนี้ก็จะต้องเปิดวาล์วตัวนี้ ครับ ตัวนี้ก็ปิดเอาไว้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็ปิดเอาไว้ ก็จะเข้าปั๊มตัวที่สองนะครับ แล้วก็ จะมาเปิดตัวนี้ให้สุดนะครับ อ่า พอเราเปิดสุดแล้วนะครับ ก็ทำการ เปิดปั๊มนะครับ ตัวที่หนึ่ง แล้วก็เปิดปั๊มตัวที่สอง นะครับ แล้วก็ปรับกระแสนะครับ ความต้องการ อ่า ปั๊มตัวที่หนึ่งทำงานแล้วนะครับ แล้วก็ ปั๊มตัวที่สอง อ่า พอเราปรับ กระแสเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็มาปรับ อัตราการไหลของปั๊มสีเขียวนะครับ ให้น้ำ ให้น้ำมันเข้าปั๊มสองอันนี้นะครับ ตอนที่ปรับเราก็จะดูด้วยนะครับ เพราะว่ามันจะเกิดปัญหาว่าน้ำมันไหลเร็วเกินไป มันจะทำให้ล้นถังได้นะครับ ก็ทำการปรับแล้วดูเรื่อยๆนะครับ ให้น้ำมันเป็นคงที่นะครับ อ่ะ น้ำก็จะคงที่แล้วนะครับ เมื่อเราทำการเปิดวาล์วเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็ทำการอ่าน pressure gauge ตัวที่หนึ่งนะครับ ของปั๊มตัวที่หนึ่ง pressure gauge ขาเข้านะครับ อ่านค่าแล้วก็บันทึกผลนะครับ แล้วก็ อ่านขาออกครับของปั๊มตัวที่สองนะครับ แล้วก็บันทึกผลนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็ ทำการ อ่านกระแสครับ ของปั๊มตัวที่หนึ่งแล้วก็กระแสของปั๊มตัวที่สองแล้วก็ความต่างศักย์โวลต์มิเตอร์นะครับ ของทั้งสองปั๊มนะครับ แล้วก็ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะทำการ วัดอัตราการไหลนะครับ โดย ทำการปิดวาล์วครับ ปิดวาล์วตัวนี้นะครับ วาล์วตัวใหญ่ ตอนที่เราปิดเราก็จะจับเวลาตอนปิดนะครับ รอจนกระทั่งให้ตัวนี้ขึ้นมา ในที่นี้เราจะใช้ห้าลิตรนะครับ พอถึงห้าลิตรปุ๊บเราก็หยุดเวลาก็จะได้อัตราการไหลนะครับ ก็จะเปิดกลับ อาจจะแน่นนิดนึงนะครับ แล้วก็อ่าน power factor นะครับ ของปั๊มตัวที่หนึ่ง power factor ของปั๊มตัวที่สองนะครับ แล้วก็ ความเร็วรอบปั๊มตัวที่หนึ่งแล้วก็ความเร็วรอบของปั๊มตัวที่สองนะครับ ในเมื่อทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะค่อยๆ ปรับวาล์วน้ำทิ้งนะครับ ให้เป็นครึ่งหนึ่ง ของที่มีอยู่ไปเรื่อยๆจนกว่าจะปิดนะครับ ก็จะเป็นการปรับ ครึ่งหนึ่งนะครับ แล้วก็ทำเหมือนเดิมครับอ่านเข้าออกวัดอัตราการไหลเหมือนเดิมครับ แล้วก็บันทึกค่า แล้วก็ปรับครึ่งหนึ่งจนถึงปิดนะครับ ก็จะเป็นการเสร็จสิ้นนะครับ ตอนที่สอง